เอาเลยเอาเลย
เออ
ตายแน่ละเจ้ามือมึงโซ่เอ้ย
ครับ พระธุดงค์ก่อนออกเดินทาง กระซิบยายน้อยเอาไว้นะครับเนาะบอกคุณพ่อเอาไว้บอกคุณยายเอาไว้ครับพี่ซี่ครับผม คือ หก เจ็ดแปด ครับพี่ซี่ครับผมแต่ว่าเป็นเข่า ตดครับเป็นหกแปดเจ็ด อ่าขั้น แม่นเข่าตรงๆนี่ก็โอ้ว่าเฮ่ตึมๆของคุณยายน้อยเข้าสามตัวโต๊ดนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับนะครับเนาะ อ่าเห็นว่า เขาคักเขาแน่ครับของพระธุดงค์เพิ่นเด้อครับเด้อที่ลงไปให้วงให้ไว้ให้พุ่นละครับ เอฟ ซี ครับผมสำหรับตัวนี้เนาะครับเนาะแต่ว่าตัวคุณยายฝันเพิ่นกะอ่าสองเก้ากับอัน เอียงครับกับหนึ่งหนึ่งบ่อืม สี่หนึ่งกับสองเก้านะครับ เอฟ ซี ผมกะบอกเขานะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผมอันนั้นก็เขาของพระธุดงค์เพิ่นครับ เอฟ ซี ผมอ่าโศกหมานเป็นอย่างไรบ่ครับ เอฟ ซี ครับผมทางทีมงานกะแสดงความดีอกดีใจกับทางคุณยายเพิ่นครับ เอฟ ซี ครับผมหลักฐานการยืนยันเนาะครับเนาะ เอา เบิ่งจักหน่อยนะครับเด้อ นี่ครับ เอฟ ซี ครับผม หลักฐานการยืนยันเข้า สามตัวโต๊ดครับ เห็นบ่ครับ เอฟ ซี ครับ เขียนปานไหนนะครับเนาะ มุมนี้ชัดบาทนี่ครับ เอฟ ซี ครับผม หกเจ็ดแปดสามตัวโต๊ดนะครับเด้อ ทางทีมงานกะแห่งว่าในเดินทาง ไปทุกหม่องทุกบอนหม่องใดว่าเด็ดๆเนาะครับเนาะตามให้ครับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผม ดีอกดีใจนะเพิ่นก็แล้วมาตามแนวทางของเพิ่นว่าเพิ่นสิฝันต่อบ่ครับ เอฟ ซี ครับผมไปฟังคุณแม่เพิ่นสิบอกสู่ฟังเนาะครับเนาะ แคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี ครับ ทะเบียนรถเพิ่นหกสามมาท่านว่าก็ได้ถ่ายให้เบิ่งอยู่บัดนี้ออกสามหกบัดนี้
แม่น
ได้ทั้งบนทั้งล่าง ป้าดตัว ได้ ฮอดตรงฮอดตัวพุ่นติ
วันอัน มันอะไรล่ะมันเมื่อฮอดเมื่อไว้เสื้อ
โอ
มีแต่มีท้ายซื้อเพิ่นโทรบอกเพิ่นแม่นให้เพิ่นผู้เจ็ดซื้อ
้ โอ้ เออ
ซื้อถูก
หกเจ็ดแปดเนี่ย
แม่นถือสามตัว
โอ้ย เออ
สามตัวตรงต้น
เออ สามตัว
โอ้ได้งามเสียดายเสียดายให้
เนาะเนาะเออเพิ่นก้อนที่ไปเพิ่นสั่งไว้อย่างดีเนาะ
สร้างไว้อย่างดีเลย
อืมครับผม เฮ้เอาแม่ยังเนาะบาดนี้แม่เอ้ย เอาไปฟังเบิ่งครับพี่เสครับ บ่คิดพออีหยังเนาะบัดเนาะ
โอ้ยบ่หันจะบ่คือพ่อบอกลูกไปแล้วก็ แล้วเลยเนาะ
อืม
เพิ่นสิให้คักแท้
บ่ได้จักบาทซ้ำ
เอ้อเป็นยังไงแม่
อ้า ว
เออ
เนาะ
เออ
เออใครยังว่า
มันเป็นจังไดเนาะที่ว่าได้
เออ
ทั้งเด็กน้อยได้ทั้งกบ
เออ
อ่า
เออเขามาให้ทั้งกบทั้งเด็กน้อยวะดิ
อ่า
ลืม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 ไปเลย
โอ้ ลืมเลยติแม่
ลืมเลยเขาอ่านโทรมาเมื่อวานเนี่ยเขาว่าให้
อ่า
โอ้ยแม่บอกคือพ่อเลยว่าซั่นดอก
อืม
อ่า
เว้าแล้วก็บอกคือพ่อ
เออ
อื
อ๋อโทษได้แม่
ม อื
เออ
ม บ่คิดพ้อเลยว่าติแม่
อืม
อ้าโต มาสร้างว่า
โอ้ยได้สามตัวเต็มเต็มแล้วสั่นเพิ่นว่า
ปาโธ่
เออ
สามตัวเต็มเต็มเลยว่าสั่นว่า
โอ้
โอ้ยคือหมานแท้เนาะว่าสั่นดอก
เออ
อ่า
หมานอยู่ตอนนี้ขอค่าปลาทูแน่เด้อว่าสั่น
เออ
เออเขา
โอ้ยนี่เราบ่อยากโทรมา
<laughs>
ใครได้อยู่ดอกกูว่าสั่นดอก
เออ เขาเอาปลาทูมาให้เขาบ่ไม่เก็บตังค์แม่เลยขอค่าปลาทูให้เขานำสิวะดิ
เออ
เออ
พอแล้วก็หัวขวนกันอยู่ว่านี่
อ่า
เออ
โอ้แม่โทรไปบอกลูกชายอยู่ข้างพุ่น
เออโทรไปบอกลูกชายมันโทรมาย่ำคืนมาเรียนนะแม่น่ะ
อืม เออ
อืม
ก็เลยบอกมาซื้อแน่เด้อล่ะ
อืม
เอาช่าง เพิ่นมาให้ซื้อเอามีเท่านี้ล่ะสามตัวเท่านี้ล่ะครับครับ
อืม เออ
อ๋อครับ
อืม
แม่นี่บ่รู้สึกเลยบาดนี้
เออ
โอ้บอกลูกแล้ว
บอกลูกแล้วบ่รู้บ่คิดพ่อเลย
โอ
มัน้เขาโทรมาทวง
อ่ะ
โอ้ยกูก็คือซัวคือหมาแท้สันดอกว่า
<laughs> เออ
ก็ซ้ำหมาเท่ากูนี่เนาะว่าสันดอก
อ่าสามตัวด้วยเนาะแม่เนาะ
เออ อืม
สามตัวเต็มเต็มเลยเด้อแม่เด้อสัน
อ่า
โอ
ว่า
้
อ่า
โอ้ได้หลายปานใดล่ะใครอยู่ว่าสัน
เออ
เออ
มันแหะล้านบ่แม่
อ่า
ก็บ่รู้แล้วแล้วดอกแม่นถึกหน่อยถึกหลายก็นิดน้อยนิดน้อย
เออ
เออ
อยู่หั่นแหละ
นิดหน่อยนิดหน่อยฮะเจ้
อืม นิดน้อยนิดน้อยหั่นล่ะ
อ
เออ
โอื
ม้
ยได้ก็ดีคือกันละบักละเอ้ยเอาโลดว่าสันดอก
เออ
อ่า
ที่แม่บ่มีดอกว่าสันดอก
เออ
อ่า
คนบ่ได้ยินหลายเด้ได้ยินเทื่อเดียวตัวเดียวเด้ก็เลยโยนแทนตัว
อืม โอ้เพิ่นก็บอกไว้คักเนาะแม่เนาะ อาจารย์เพิ่นไว้
เพิ่นก็จะบ่เสียปานใดดอก
ฮะ
เพิ่นสิบ่เสียปานใดถ้าแม่นเพิ่นเสียนั่น ล้น
โอ้เพิ่นนี่เพิ่นนี่จะได้หลาย
ล้น
อืม
อ๋อ
เพิ่นนี่
อืม
โอ้เพิ่นก็คักคือกันแม่นบ่
อืม
อืม
โอ
ว่าเพิ่นก็ฟังอยู่
้
เล่นคักเด้อ
อ
เอือ
ม
อ่า โอ
บ้อกคักอยู่เห็นบ่บอกผู้ใด
อ่า
บอกแต่พ่อกับแม่
อืม
อ่า
<laughs> ผู้อื่นบ่บอก
บอกกับพ่อกับแม่กับน้อง
อ่า
จังได๋ก็แม่
อ่ะบอกแต่กับน้องบอกแล้วกันนี้
เออ
บอกแล้วกันนี้
บอกแล้วกันนี้
อืม
สิจำได้บ่จำได้ก็บ่สน
บ่สน
เออ
ตอนจะไปจังหันเด้ล่ะเจ้าจังสิได้
เออ
เจ้าว่าไปเจ้าก็บ่ได้เด้
เออ
เออบ่แม่นสิย่างมาบอกกับพี่เด้ว่าติ
โอ้ยบ่แล้ว
อ่า
เออ
อืม
ยังว่าบ่คือหมูยังว่า
เออ
อ่า บอกแล้วไปเลยเป็นบ่แม่
บอกแล้วเพิ่นก็ไปเลยมาละ
อืม
บอกมื้อยามมื้อเช้าเพิ่นก็ไปยามมื้อเช้าเลย
อ่า โอ้
แตกคักแตกคักว่าติแม่
อืม
โอ้ยตัวนี้ว่าติ
เอาเลยเอาเลย
เออ
อ่า
ตายแน่ล่ะเจ้ามือมึงโศกเลยซั่น
โอ้
เพิ่นว่า
เออ
เออ เอาสาม
เออฝากไว้ว่า
สามตัวโตดครับ
ตายแกบแท้มันบ่
เออ
เอ
โอ้เจ้ามือตายแก่
อ
เอา
แท้ว่าติ
อืม
โอ้ย
บ่นั่นตัว
อืม
ผู้น้องก็บ่เอาตัวบัดนี้ก็
เออ
อ่า
ลืมไปเลยตัว
เออ
ก็แล้วกันตัว
อ่า
ครับเอฟ ซี กับหกหกเจ็ดแปด นะครับเนาะ
อ่า
จักแขนบ่แขนแล้วเสือไป
เออ
อืม
เออสิหาใส่อีก
ได้ก็ได้แต่ผู้อยู่ไกลพุ่นแล้ว
อ่า
เออ
ผู้อยู่ไกลคันบอกเขาแล้วเขาก็นั่นเลยเด้
เออ
อ่า
เขาบ่คือเฮาเด้
ครับ
อ
อืมื
ม
เฮาก็อีเทียกอีเทือนอีทีเทือนเอาไปเอามาก็หลมมันตัว
เออ
อ่า
เฮามันได้ยินหลายหม่อง
เออ
เออ
<laughs>
นี่ล่ะเรียกอันห้ามันนี่ล่ะมาพา
ครับ
อ่า
อืมบัดที่ได้บัดที่แม่
เออ
อืมบัดที่มามันบ่ยาก อืมแต่สิมีคนเชื่อบ่หั่นล่ะ
เพิ่น เพิ่นก็แม่นคักเนาะแม่เนาะ
ตายหมดบ้านหมดทีบหมด นั่นเลย เก้าสองสองเก้า
อืม
อ่า
เออ
จนบ่มีขาย
โอ
เออ
้
พันละยี่สิบสามสิบก็ซื้อไหม
เออ
ไปเอาเลขดังไร
คนไหม อือ
เออ
แดนน้ำ
เอาคักเอาแน่อีหลีเลย
เออแดนน้ำแต่เด็กดังเพิ่น
เออ
อืมบ่ฝันก็มาได้คือกันอีกติแม่
อืมเพิ่นก็ยังว่าอยู่นะตายแท้แล้วมึงว่า
<laughs> อืม
เออ
เพิ่นว่า
เอาเป็นจังไดแม่งวดนี้ฝันบ่
ทำทำไม บ่บ่บ่
บ่ทันได้ฝันติ
บ่
เออเพิ่นบ่คันมากระซิบบอกบ่
ยังยังบ่ทันนั่นดอก
อืม
อ่า
แต่ว่าเพิ่นโทรมาอยู่มื้อเช้านี่
คันบ่
เฮ้ยเพิ่นว่าไดแม่
แต่ว่าเพิ่นบ่ทันน่ะบ่ได้ว่าบ่ได้ว่าหยัง
อืม
บ่ทันได้ว่าหยัง
เอาโทรมา
เออมีแต่ว่าตายแท้ละมึงบาดนี้เจ้ามือ
เออ
มีแต่ว่าเท่านี้ล่ะว่ากับน้องชายเพิ่น
เออ
โอ้
หากบ่ทันได้บอกอิหยัง
โอ้แต่ว่าเพิ่นเกริ่นไว้แล้วว่าตายแท้จังมื้องวดนี้
เออ
เออ
โอ้
โอ้ เพิ่นฮอดลาวไปแม่เพิ่นข้ามโขงไปเพิ่นเดินเดินธุดงค์ไป
โอ้ ยังบ่ทอดทันได้ฮอดง่ายเด้อ
โอ
อืม้ เอาเอฟ
บ่ฮอดง่ายเด้อไปไปนำวัดห้างห้างไปนำมัน โหกพี่ปลาหลอกปลาหยังไป
เออ
อ่า
ทั่วทีบทั่วแดนไปนอนอยู่น้ำมีนน้ำหยังไปทั่วทีบทั่วแดน
ครับอืม
อ่า
เอา เอฟซีกดกดรอไว้เด้อครับเด้อได้ยินคักปานนี้แล้วว่า
น้ำปลาน้ำหยังไป คนละ
งวดนี้ตายคักๆเจ้ามือว่าซั่นว่า
ให้มันใกล้ๆใกล้ๆเด้อ
อ่า
<laughs> เออ
เพิ่นนี่
เออ
อันนั้นนะ
มันใกล้ๆที่แม่
ใกล้ๆ
เออแต่ว่าเพิ่นได้แล้วล่ะเพิ่นบ่ทันบอก
เพิ่นบ่บอกบ่ทันบอกง่ายๆเด้
อืม อืม
คันบ่คักก็บ่บอกเด้
เอออืม
โอ้ยหาก่อนเนี่ยเพิ่น เอาผู้เดียวเพิ่นเข้าแสนแล้ว
โอ้
ตัวเดียว
ตัวเดียวของเพิ่นงวดก้อนนี่ก็ได้
เออสามเพิ่นเอาได้สามตัวเด้
อ๋อ อืม
คนห่มถามเพิ่นเพิ่นก็บ่บอกเพิ่นว่าเพิ่นบ่รู้
อ่าบ่รู้ครับเพิ่นก็ว่าจั่งซั้น
อืม อืม แมนแมนครับ
อืมเพิ่นบ่รู้
อืม
อ่า
อืม อาจารย์นะมาบ่ได้เล่นเลขเล่นเบอร์ดอกไม่ออก
อ่า <laughs>
<laughs>
อ๋อจำแม่
อ
เออ
ไหน
ืม
อืม แต่ว่าเพิ่นได้มาแล้วเรียบร้อยแล้วเพิ่นเองยังบ่ทันได้เอ่ยปาก
โอ้ แต่ สิบหกเมษายนนี่คือเจ้ามือตายแกบเลย
เออ
ได้ยินแต่เพิ่นว่าหยอกน้องเพิ่นจังซั่นล่ะ
อ่า
เพิ่นว่าหยอกน้องเพิ่น
อ่าอ่า
อืม
โอ้
มึงบัดนี้ล่ะเจ้ามือมึงสิตายแท้ว่ะ
<laughs>
<laughs> ว่าจะเว้ากันกันว่าควรกันเนี่ยนี่ล่ะ
เออ เออครับผมอืม
เออ
โอ้คือสิคักแท้น้อคนนายเอ้ยซั่นดอก
เออ
<laughs>
ว่าให้ผู้แม่ว่า
เอา ฟังเอาคักเด้อเอฟซีครับผมงวดนี้
นั่นก็เอาคักๆเด้อซั่นดอก
อ่า
ให้มันได้สร้างต่อไปเด้อว่าซั่นดอกว่ากับเพิ่น
อืมเอาคักๆเนาะ
เออ งวดนี้แหละเจ้ามือสิตายแก็บว่าซั่นครับ เอฟ ซี ครับผม
ได้ก็โทรมาบอกโยมแม่
อืม
อืม
เนาะเพื่อให้ เอฟ ซีแบ่งปันกันเนาะแม่เนาะ
โทรมา คันใดโทรมาโลดดอก
อืม
ครับผมอืม
มีฉะนั้นพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี ก็กดรอกดติดตามไว้
ครับผมอืม
อืม
เนาะจะมานำให้แม่น้อย
อ่าทางทีมงานทีมงานที่มาติดตามให้นะครับเนาะสิบ่ได้ขาดครับ
อ่า
เอฟ ซี ครับผม อืม
อย่าลืมข้าวคือจังหวัดที่ผ่านมา
เออ
เนาะ
โอ้ยจะมันเสียเส้นยังวะ
โอ้ให้คักให้แน่ไว้เนาะ
อืม
นี่ละบุญกูก็บ่มีคือกันนั่นละซั่นน่ะ
อ่า
<laughs>
มีแต่บุญลูกกันลูกเอาไปซั่นดอกว่า
เออ